ทุกคนสวัสดีค่ะ โอเคนะคะเจอกันกับเพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ ทุกช่องทางเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะนุ้ยมาอัปเดตงานนะคะต่างๆเลยนะคะสำหรับที่โชว์รูมฟอร์ดของเรานะคะ ก็นุ้ยประจำอยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะขั้นแรกเลยเรามาดู wrap สีนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมอยู่สำหรับในส่วนของ wrap สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น wrap สีทุกเฉดเลยนะคะ พี่ปุ๊กกี้สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ อ่าตัวนี้นะคะมาอัปเดตนะคะในส่วนของ wrap สีนะคะ จริงๆช่วงนี้ wrap สีนะคะเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็เฉดสีของเรานะคะ มีให้เลือกแบบหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นออกเฉดม่วงนะคะ เป็นลายเหมือนแมนทับอะเนาะบ้านเรานะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ อยู่ในส่วนกระบวนการของการแต่งนะคะ เราติดฟิล์มนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใส่ล้อเทพมาเลยนะคะ เทพๆเลยนะคะ อ่าแค่แค่ล้อนี้ก็ประมาณแค่แม็กนะ ไม่เกี่ยวกับยางนะ แค่แม็กอย่างเดียวนะคะอ่าเกือบสองแสนนะคะพี่ยางนี้ก็เป็นเส้นเป็นเส้นไปนะคะ มาพร้อมกับเบรกนะคะ เบรกเทพ <laughs> ทุกอย่างเทพหมดนะคะ วิ่งไม่ได้นะคะลอยได้อย่างเดียว <laughs> โอเคไหม <laughs> อ่าเพราะว่านะคะ อันนี้ ตัวของตัวแรปเตอร์เนี่ย ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ คือจริงๆอ่ะ มันเปลืองน้ำมันมากเลยนะ ในในส่วนส่วนของส่วนตัวนุ้ยเนาะ แต่คนที่ขับรถที่หรูนะคะ นุ้ยสังเกตเห็นหลายท่านแล้วนะคะ คนที่แบบมีกระตังเนาะเยอะๆนะเขาไม่ซีเรียสเลยนะเรื่องน้ำมันนะคะ มัน ซีเรียสเลยว่าฉันจะแรงนะคะ ฉันจะหล่อแค่ไหนนะคะ ฉันจะใช้ยางเทพแค่ไหนนะอ่าอันนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นของเจ้าของรถ <laughs> โอเคนะที่แตกต่างกันเลยนะคะสำหรับแรปเตอร์สมมติว่าใครที่แบบครอบครัวนะคะ ไปครอบครัวหรือใช้รถเป็นประจำก็นุ้ยเชียร์เป็น Everest Platinum Everest White Everest Titanium ไปนะคะ โอ้สีนะคะสวยมากเลยนะคะ อยู่แสงแดดก็จะอีกเฉดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มก็จะอีกเฉดหนึ่งนะคะ อันนี้ออกน้ำตาลเนาะ อืมสวยมากเลยนะคะ อยากให้เห็นตัวจริงมากๆเลยนะคะอ่า สวยจริงๆนะคะ ในส่วนของ wrap สีเก็บงานเรียบร้อยนะคะ ก็มีการรับประกันให้นะคะ ตัวนี้ใช้เป็น พี อี ที นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่มีขนาดที่ไม่ไม่หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเฉดนี้นะคะ มีให้เลือกหลายสี แล้วก็เวลาสมมุตินะคะ เราจะใช้งานไปแล้วเนี่ย เราจะต้องการที่จะลอกออกนะคะ ก็มันจะไม่ทิ้งคราบนะคะที่ คราบกาวคราบสติกเกอร์พวกนี้ค่ะ ไม่ไม่ทิ้งให้แบบรถเป็นรอยนะคะ หรือว่าแบบทำให้สีรถเดิมเนี่ยมันเกิดความเสียหาย นุ้ยแนะนำเป็นเชียร์ตัวนี้นะคะ ตัวที่แพงกว่านี้ก็มีนะคะ เป็นขนาดหนาๆเลยนะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่า ก็ก็มันมันจะลอกออกยากพูดง่ายๆนะคะอ่าอันนี้ในส่วนของ Raptor นะคะมีทั้งดีเซลและเบนซินนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าในส่วนของตัว เอ่อ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ชุดแต่งฟรีนะคะ ชุดแต่งฟรีก็จะมีในบางส่วนนะคะ เป็นชุดแต่งกระจังหน้าล้อแม็กยางนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเปลี่ยนแบบเทพๆเลยนะคะ ก็เป็นเพิ่มเงินไปนะคะ เทพๆอภินิหารนะคะ คนธรรมดา เราเทพเซียนทำไม่ได้นะคะ ต้องอภินิหารเท่านั้นนะ <laughs> เออโอเคนะอ่ะโอเคนะคะ อย่างอื่นดูมาเยอะแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของตัวพรมนะคะพรมแบบ หกดี นะคะ อันนี้นุ้ยนำเสนอเลยนะคะพรม หกดี เนี่ยมันจะเป็นแบบเข้ารูปนะทุกคนนะคะ มันจะปูด้านหลังด้วย ด้านหลังก็คือเบาะหลังนั่นแหละ ก็จะปูให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เวลาเราใช้งานนะคะ เราพับลงใช่ไหมมันก็จะเป็นพื้นเรียบแบบนี้มันก็จะใช้งานได้สะดวกนะคะ คือบางทีแบบเราทำไปน้ำมันหกลงอย่างนี้ใช่ไหมมันก็สามารถที่จะเช็ดออกได้นะคะ แล้วก็เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเลยนะทำให้แบบว่าเรา เหมือนวางแก้วน้ำอ่ะ มีถาดวางรองอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้งานได้อเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ก็มีให้เลือกหลายสีนะคะ เป็นดำได้แดงดำได้น้ำเงินดำได้ส้มหรืออะไรดำได้ฟ้านะคะ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าชอบสีไหนนะคะหนูคิดว่าภายในตัวรถเนี่ยมันสีดำอยู่แล้วใช่ไหมก็เป็นพื้นดำนะคะ แล้วก็เป็นได้แล้วแต่เราชอบนะก็จะทำให้รถเราเนี่ยสวยงามนะคะ ก็อีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูพรมดีกว่า ถ้าสมมตินะคะ อันนี้เป็นภายในเนาะ มันก็คือเข้ารูปนั่นแหละ เป็นแบบ หกดี นะคะ นี่นะคะ ก็พับได้สองทางนะคะ อันนี้เบาะ เบาะ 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 Everest นะคะ มันปรับแยกได้นะคะ สมมติเราจะบรรทุกตรงนี้ใช่ไหม เรา เลื่อนสไลด์ให้มาชิดกันใช่ไหม เราก็สามารถที่จะปูได้นะคะ ปูเป็นแบบยาวได้ แต่ว่าเออโอเค อาจจะมีนั่งบางส่วนนะคะ ตรงนั้นก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Everest นะคะ ให้ทายว่า Everest อะไร Everest Wildtrak นะคะ เพราะว่าเดินได้ด้วยสีส้มนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ ก็สวยๆนะคะ นี่ มองดูรู้เลย ก็คุณนุ้ยเป็นเซลล์ใช่ค่ะ <laughs> นุ้ยเป็นเซลล์นุ้ยเลยรู้ <laughs> โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะมี moonroof นะคะ moonroof ตัวนี้นะคะ ที่นุ้ยชื่นชอบเลยนะคะ คือมันมีผ้าที่จะปิดปิดกระจกได้ด้วยนะคะรถรถบรรรุ่นนะคะ เป็นกระจกเลยตัวนี้ก็จะทำให้แดดบางคนที่เคยใช้มาแล้ว เอ้ยทำไมมันร้อนจังมันจอดตากแดดแดดเข้าทำให้รถเนี่ย แสงแดดมันเข้าตัวรถใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่นะคะ ก็มีผ้านะคะ ป้องกันแสงแดดแสง ยู วี อะไรเบื้องต้นก่อนนะคะ ไม่ให้เข้ารถมากจนเกินไปเอาผ้าปิดไว้นะคะ ผ้าก็เหมือนไอ้ตัวที่เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนอ่ะใช้ตัวเดียวกันนะคะ ป้องกันแสงแดดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าจะต้องการใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดออก open ออกได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะไม่ใช้งานจอดแต่แดดก็สามารถที่จะปิดได้นะคะ อันนี้เป็น การใช้งานได้จริงนะคะสำหรับเพราะเข้ากับเมืองไทยใช่ไหมเป็นแบบร้อนเมืองร้อนใช่ไหมก็สามารถที่จะ ทำงานได้หลายรูปแบบนะคะด้านหลังโชว์รูมนะคะถ้าเป็น wrap สีนะคะ wrap เอ่อ wrap ครึ่งคันเนาะก็จะทำในนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ่อ wrap เต็มคันนะคะก็จะมีห้องกระจกนะคะทำให้นะคะหลายแบบเลยนะคะถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะก็จะส่วนมากก็จะ wrap เป็นครึ่งคันนะคะ มีเลยนะโอเคเรามาดูคันนี้อีกสักคันหนึ่งนะคะในส่วนของ wrap สีวันนี้โชคดีมากเลยนะคะก็มาดูรถนะคะรถก็ สวยนะคะ โอเคอันนี้เป็นไทเทเนียมนะคะเป็นไทเทเนียมเหมือน iPhone สิบห้า เนาะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะภาษาอังกฤษนะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเรียกผิดนะ <laughs> เอาเป็นไทเทเนียมไทเทเนียมไทเทเนียมไปก่อนเนาะ <laughs> โอเคนะสวยนะคะก็อยู่ใต้เงานะคะก็จะเป็นออกเฉดดำนะคะแต่ว่าถ้าออกแดดหน่อยก็จะออกสว่างเป็นแบบว่าไทเทเนียมนะคะเหมือนอวกาศนะถ้าใครนึกไม่ออกก็ iPhone สิบห้า นั่นเอง อ่าตัวนี้นะคะใส่เอาตัวไฟครอบนะคะเป็นแบบครอบนะคะมีไฟยาวแล้วก็คำว่า Everest นะคะใส่ชุดแต่งด้านล่างนะคะใส่ชุดแต่งเป็นของ Victor นะคะด้านหน้าด้านหลังก็สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะโอเคมาดูในส่วนของ นุ้ยไปไหน ใส่กระจังหน้านะคะอ๋ออันนี้นะคะแรปเป็นสีชานะคะสำหรับไฟหน้านะคะก็จะออกแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะใส่กระจังหน้า เอฟ โฟร์ อาร์ ดี มีไฟนะคะ แอล อี ดี สามจุดนะคะสีดำนะคะอยู่ในของช่างติดฟิล์มอยู่นะคะอืมอันนี้ก็รอบคันแปดสิบด้านหน้าแปดเอ่อหกสิบนะคะที่เขาติดตั้งกันนะคะอ่าใส่ล้อใส่ยางนะคะเป็นปกตินะคะของถ้าสมมติว่าเอ่อคุณลูกค้านะคะไม่ไม่เป็นแบบสุลต่านสุลต่านก็คือต้องโหลดลงใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ เอ่อแต่งฟรีของแต่งนะคะก็ใส่ชุดแต่งใส่กระจังหน้านะคะใส่ล้อใส่ยางนะคะก็สามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นนะคะในการแต่งฟรีได้นะคะทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเอ่อเริ่มต้นนะคะตัวเทรนตัวสปอร์ตนะคะ คนเยอะแหละเราไปที่อื่นดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรติดหน้า แปะสิว
ชิวเออชิวมัน
อ๋อรูปหัวใจ
มันขึ้นตรงกลางพอดีเลย
เขาบอกกระคืนเนี่ย
เอา
ก็ได้ลากนะเนาะ
ได้บ้าง
เอาไลฟ์
ไม่บอก
ไลฟ์สดเหรอ
งั้นขับมาใส่โช้คกันนะ
อุ้ยทำไมสวยจัง
สวยปะเริ่มเนาะ
โทรศัพท์ว่าไม่สวยเลยไลฟ์สดอ่ะ
เออน้องมันลืมใส่โช้ค
โอ้แต่ฝนตกอ่ะไปไปไหนไม่ได้ นุ้ยเอาร่มมาปะ นุ้ยว่านุ้ยเอาร่มมาปะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะคะทุกคน โชว์รูมของเรานะคะก็เป็นโชว์รูมขนาดใหญ่เลยนะคะมีทั้งโชว์รูมด้านหน้านะคะก็จะเป็นในส่วนของรถใหม่นะคะก็สอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกระบะนะคะ Everest นะคะแต่ว่าจริงๆชอบขาย Everest นะคะ
วันนั้นใครจำได้บ้าง แรปเตอร์สี
อ่าแล้วก็นะคะในส่วนของสอบถามโปรโมชั่นนะคะเริ่มต้นนะคะอ่าตัวเทรนนะคะมีส่วนลดเยอะนะคะแต่คุณลูกค้านะคะจำเป็นอ่าราคาหนึ่งสองเก้าสี่นะคะจำเป็นต้องอ่าเป็นผ่อนเท่านั้นนะคะเป็น rate ดอกเบี้ยดอกเบี้ยปกตินะคะจะใช้ดอกเบี้ยต่ำไม่ได้นะคะก็คือดอกเบี้ยศูนย์นะคะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะอืมบางคนบอกว่าเออที่อยากได้หมดเลย <laughs> นุ้ยก็อยากให้นุ้ยก็อยากขายหมดนะคะแต่ว่า ทางฟอร์ดเขาให้มาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะจริงๆแล้วมันเป็นเงินก้อนเดียวกันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของคุณลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นใช้เงินดาวน้อยนะคะบางคนทำไม ดอกเบี้ยแพงจังก็คือดอกถ้าเป็นดอกเบี้ยสูงก็คือผ่อนไปแบบสบายๆเหมือนเราซื้อสดเลยนะคะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะก็ เลือกที่ว่าเราเนี่ยจะ ชอบโปรแบบไหนนะคะจริงๆมันคือเงินก้อนเดียวกันนะคะที่ทางฟอร์ดให้นะคะที่ทางบริษัทนุ้ยอ่า เขาให้นะคะคือลูกค้ากำไรของลูกค้าไปนะคะโอเคนะคะรถมีทุกรุ่นมีทุกสีนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะแพลตินัมนะคะเอ่อ Wildtrak เอ่อ Everest เอาพูดถึง Everest เนาะ เอ่อ Wildtrak นะคะไทเทเนียมนะคะตัวสปอร์ตนะคะตัวเทรนนะคะสามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นทุกทุกรุ่นได้นะคะการแต่งของเรานุ้ยก็พาชมแล้วนะคะว่าเราแต่งจริงนะคะมีช่างจริงนะคะแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่นะคะชำนาญงานทุกทุกชิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแต่งแบบไหนนะคะบางที่อื่นก็มีนะคะทำไมต้องซื้อที่ฟอร์ดพระนครนะคะเพราะเอาเป็นที่หนึ่งนะคะช่างก็เกิดจากความชำนาญงานนะคะมีสต็อกของที่คุณภาพดีพรีเมียมนะคะอ่า ไปมารวดเร็วอะหมายความว่าผลิตออกมาก็คือไปอะไรเงี้ยไม่มีสต็อกของสต็อกของอาจจะ อาจจะที่มันสมควรนะ เวลาสมควรก็ดี แต่ถ้าทำมันนานเกินไปก็เออ ไม่ดีใครก็อยากได้ของใหม่เนาะนุ้ยซื้อของนุ้ยก็อยากได้ของใหม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจนะคะ ติดตามให้กำลังใจกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะ สมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยขอตัวไปก่อนนะคะ <laughs> ฝนตกฝนตก โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ นุ้ยประจำอยู่นี่นะคะ มีตัวตนจริงนะคะ ก็มีรหัสขายนะคะของ Ford Thailand สามารถ search จาก Ford Thailand ได้เลยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม สาม ห้า เก้า นะคะ เป็นรหัสขายทาง Ford ให้มานะคะะตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้างานขายอยู่นะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นนะคะ เพิ่มเติมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ สามารถสอบถาม ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ ผู้ผู้ซื้อเองนะคะ ว่าเออผมแบบนี้ได้ไหมได้ไหมสามารถสอบถามก่อนได้นะคะทักข้อความนุ้ยนะคะนุ้ยเป็นคนตอบเพจเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าทักที่ไลน์นุ้ยนะคะ เป็นบัญชีทางการนะคะแอด มีแอดด้วยนะ เอ็น ยู ไอ ยี่สิบสอง นะคะ สามารถสอบถามโปรได้นะคะ อ่ะโอเคนะวันนี้นะคะคร่าวๆเออจริงๆอยากอยู่แต่แต่ว่า แต่ว่า <laughs> ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากแล้วแหละนะคะ เดี๋ยว เราไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ